สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะพาเดินทางนะครับไปเที่ยวงาน Your Folk นะครับที่ริมเขื่อนอุบลรัตน์นะครับแถวๆร้านบ้านนอกคอกควายนะครับวันนี้ก็ จะเอารถ Volkswagen นะครับหรือ Folk เต่าที่เราเรียกกันนะครับไป พอดีรุ่นพี่ครับพี่บ่าวดำครับ ให้มาลองขับ แต่ผมรู้สึกว่าเหมือนจะถูกป้ายยายังไงก็ไม่รู้นะครับอ่ะวันนี้ก็เอาเต่าไปนะครับ คืนนี้เราก็จะไปนอนกันด้วยนะครับก็เตรียมของนะครับประมาณนี้นะครับก็อ่ะเต็นท์ละถ้าฝนไม่ตกก็คงได้กางแบบ ง่ายๆนะครับ ที่นอนฮะเสื้อผ้า เก้าอี้นะขาดไม่ได้ ถ้าในงานมีปลั๊กก็โอเคเลยนะครับตรงนี้ อ่ะแล้วก็อุปกรณ์กล้องอ่ะ อุปกรณ์ไฟต่างๆนะครับ ก็ถามว่าขนของได้เยอะมากๆเลยนะรถเต่าเนี่ย ยิ่งถ้าไปแค่สองคนเนี่ยก็เออมันจริงๆมันข้างนอกมันดูเล็กอะ แต่ว่าข้างในมัน ก็บรรจุได้เยอะนะครับแถมยัง เปิดฝาตรงนี้ได้อีกด้วยนะฝากระโปรงเนี่ย แต่ก็ลืมว่ามันเปิดยังไง <laughs> เดี๋ยวค่อยไปถามแกอีกทีนะครับตอนนี้เราก็ขอเตรียมตัวไปเติมน้ำมันนะครับแล้วก็เช็คลมยาง นัดกับพี่ๆไว้ที่ปั๊มบางจากแถวแถวบ้านเป็ดนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเติมในเมืองนี่แหละใกล้ๆก่อนแล้วค่อยไปเจอกันครับอ่ะไป สวัสดีครับเก้าห้าหกร้อยครับ อันนี้นี่ครับอันนี้นี่ <laughs> ก็รถเต่าเติมน้ำมันข้างหน้านะครับ เปิดนี่เปิดตรงนี้นะครับแล้วมันจะเด้งขึ้นเลย ก็ไม่เป็นเพิ่งเคยขี่เหมือนกัน นะครับก็ปั๊มไหนที่ไม่ค่อยได้เติมก็อาจจะเดินไปข้างหลังนะ ก็ตอนนี้ ตอนนี้ก็อยู่ตรงสถานีรถไฟครับ ก็ เอาจริงนี่เป็นการขับรถเต่าครั้งแรกๆเลยนะ มันรู้สึกแบบได้ feeling แบบ วินเทจอะแบบดูเลยหน้าพงหน้าปัดพวงมาลัย ก็เสียง เสียงของท่อที่มันเข้ามาในรถอะเออก็ เออได้ feel feel แบบเก่าๆดีก็
โชคดีที่วันนี้อากาศดี
อากาศดีด้วยพอดีคันนี้เขายังไม่ได้เดินระบบแอร์เท่าไหร่แต่ยังมีลมนะ
<laughs> ยังโชคดี
จริงรถเต่าเนี่ยก็เพิ่งรู้นะว่ามีสี่เกียร์ ปกติคิดว่าเออรถห้าเกียร์หรือเปล่าเออสี่เกียร์ เกียร์ถอยก็แบบต้องดึงยกวาล์วตัวเนี้ยแล้วก็สับไปข้างหน้าสุดลงมาทางซ้าย ก็เดี๋ยวค่อยรู้จักกันไปครับ ตอนนี้ก็ออกมาแป๊บนึงฝนเริ่มแล้ว
เริ่มตก
เริ่มตกแล้ว เพลงมันเข้า ก็ดูวัน เนี้ยแน่นอนเราจะชุ่มฉ่ำสดชื่นกันยาวๆเลย ก็นี่ครับอย่างที่เห็นนะ ฝนฉ่ำๆแบบนี้ แต่นี่ก็ยังแค่เที่ยงอยู่ยังไงที่งานก็ไม่ตกหรอกคิดว่านะ เออข้างหน้ามีแก๊งเวสป้าด้วย ขับไปแล้ว ก็เดี๋ยวเราเจอกับพี่น้องเราก่อนนะครับที่ปั๊มบางจากเนาะ ก็มาดูกันว่าเราจะไปกันกี่คันวันนี้ผมก็ไม่รู้เลยนะครับเพราะว่า เดี๋ยวไปดูกันหน้างานเลยว่ามีกี่คันนะครับ ครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่ปตทบางจากนะครับก็รอสมาชิก นะครับตอนนี้ก็มีพี่บ่าวดำครับพี่อาร์มนะครับ แล้วก็พี่เต้ยนะครับอ่าก็เดี๋ยวเตรียมตัวไปกันต่อครับ พี่เต้ยมาตั้งแต่กี่โมงนะครับ
พอดีพี่ลืมอ่านไลน์กลุ่มมา
<laughs> เขานัดกันกี่โมงนะ
พี่มา เขานัดออกสิบอ่าตอนแรกเขานัดสิบเอ็ดจุดสามศูนย์
อ่าตอนหลัง
ทีนี้เขาเลื่อนอ่ะ
เป็นไง
บ่ายโมงครึ่ง
มารอตั้งแต่
แต่มาร้องแต่สิบเอ็ดโมงครึ่งอ่ะ
<laughs> ไม่อ่านไลน์กลุ่มไปอย่างเงี้ยแหละครับนะพี่เต้ยก็เดี๋ยวรอสมาชิกอีกสักสองสามคันใช่ไหมพี่ แล้วก็เดี๋ยวเราออกเดินทางไปครับงาน Your folk ครับเดี๋ยวเจอกันที่งานครับ ก็ตกเริ่มแรงแล้วล่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่อยๆไป เพราะว่า มันไม่ไกลมากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าตอนนี้ของข้างหลังรถของพี่บ่าวดำครับน่าจะเปียกแล้ว
ถึงเขื่อนแล้วทุกคน
ติดน้ำในเขื่อนนะคุณนะ
ทำไมสภาพเป็นอย่างนี้
ก็รถไม่มีแอร์ก็อาจจะเป็นประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ครับเราก็มาถึงที่บ้านนอกคอกควายครับกับงาน Your Folk ขับรถมาตลอดทาง ฝนตกครับแต่พอมาถึงงานดูครับ ไม่มีสักหยดเป็นไปได้ยังไง เออแต่ก็เอาละ ถึงจะไม่มีฝนเราก็ จะได้กางเต็นท์กันง่ายๆนะ ดูแดดดิตอนเนี้ย ตอนนี้ก็ถึงหน้างานแล้วครับ เดี๋ยว เราจะเข้าไปเซตพื้นที่กันนะครับ ดูบรรยากาศของงานนะครับ ขับรถมาฝนตกโคตรแรง พอมาถึงนี่แห้ง สุดๆสุดๆโอเค เดี๋ยวไปดูบรรยากาศในงานต่อนะครับ
ถึงงานกันแล้วนะคะทุกคน แต่ปรับสภาพอากาศไม่ถูกเลยอะตอนแรกฝนตกหนักมาก ตอนนี้คือฝุ่น
อืม
ขโมงเลย เพราะว่าไม่มีน้ำมากลบฝุ่นนะคะ
เอ่อ เป็นงาน folk เล็ก ๆ นะครับ ที่จัดอยู่ริมเขื่อนก็ ลองลองจากอีสานเขียวได้เลยนะครับ ขนาดว่างานยังไม่เริ่มนะ คนนี่แบบมากางเต็นท์รอแบบ เออเขาคง มันเป็น feel แคมป์ในหน้าฝนอะที่บางบางที่มันอาจจะไม่ไม่กล้าจัดนะครับ แต่ว่าที่นี่ ลุยฝนกันแบบ สุดๆ นี่ครับ ขอบคุณนะครับ ถึงแล้วครับ จอดก่อน ครับ ตอนนี้ก็ปักหลักแล้วนะครับ กับโซนข้างเวทีนะครับ นี่ครับ มากับ ครัวบ่าวดำครับ ไม่ต้องห่วงครับ ดูครับ แก๊สแคมปิ้ง สายสยามแก๊สฮะ ก็ตอนนี้เราปักหลักกันตรงนี้นะครับ ข้างเวทีเลย บรรยากาศในงานช่วง บ่ายสามบ่ายสี่ก็ยังคนยังไม่เข้ามาเยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวเราเตรียมตัวกางเต็นท์อะไรก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพาเดินดูงานอีกทีหนึ่งนะครับ โอ้
ร้อน <laughs>
สุดยอดครับ เตรียมของกันเสร็จแล้วนะพี่นะแล้ววันนี้เป็นไงนะพี่
เฮ้ยวันวันนี้ตัวเปียกหมดเลยหนาวเหรอพี่เออร้อน
ครับท่านผู้ชม <laughs> เราก็นอนกันตรงนี้ครับนะทีมงานรถ folk นะครับก็นี่พี่บ่าวหาทำเลอยู่ครับ จะบอกว่าคืนนี้ นอนเช้า <laughs> ทุกคนบอกโอเคแต่ผมเริ่มไม่โอเคแล้วดูหน้าแดงไปหมดแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรเตรียมของเสร็จก่อนนะครับเดี๋ยว รอบรรยากาศยามเย็นนะครับนี่ก็ พาเดินดูก่อนคร่าวๆนะก็ที่ทีมงานส่วนหนึ่งนอนในรถนะครับ แล้วก็นี่โซนหนึ่ง โซนโซนนี้หลายๆคนจะต้องชอบแน่ นะ อันนี้โซนสีเหลืองครับพี่เป็นไงบ้างครับ
Yellow ครับ
โอ้โห
อันนี้นี่ก็เข้ากันนะน้ำน่ะ
อ่าน้ำชาอู้คุมโทนนะพี่นะ อันนี้ก็เป็นโซนสีเหลืองนะฮะพี่เขาคุมโทนสวยมากนะสำหรับคันนี้ เออ เอาเอาเอาเดี๋ยวกางเต็นท์ให้เสร็จก่อนกางเต็นท์อะไรเรียบร้อยครับขอตัวอาบน้ำก่อนนะครับ มีห้องอาบน้ำให้อาบด้วยสำหรับคนที่ชอบแคมปิ้งนะครับ โอเค อาบน้ำก่อน
ไอ้ทำเมนูอะไรอะคะพี่บ่าว
ผัดเผ็ดเป็ดจ้า
อะไรนะคะ
ผัดเผ็ดเป็ดฮ่องเต้
อ๋อฮ่องเต้ด้วย <laughs> ไหหลำอะไรมาหมดเลย เอาละค่ะพ่อครัวกำลังเริ่มนะคะวันนี้
เมนูอันนู้นด้วยหนูมีเมนูนึง
อันนี้ค่ะมาสแปร์แบบว่าลูกค้าเอาไว้แล้วใช่ไหมคะพี่เริ่มหิวหรือยัง
อันนี้
ตุนเนื้อชิสุ
ชิสุตุน
อ้าวเอ๊ะ
อาชีพเก่า
อ้าว
ไม่มีท่าทีว่าจะ ท้องฟ้าแจ่มใสครับ โอ้โหอันนี้ไม่ใช่ฝนครับ
เห็น
ครับผมตอนนี้ก็ your folk ครับก็อาจจะฝนตกเล็กน้อยนะครับเหมือนปานกลางนะครับตอนนี้เละไปหมดแล้วครับ แล้วก็ถือว่าเป็นผู้ประสบภัยชาวแคมป์นะครับตอนนี้ โอเคโอเคตอนวงยังไม่ถึงไหนเลยนะครับเดี๋ยวเราดำเนินรายงานต่อไปครับผม ก็ขอให้หยุดไวๆครับ
เหมือนข่าวช่วยชาวบ้านไงไม่รู้
พี่ดูพี่แมนบอกพี่แมน
แคมปิ้งเป็นผู้ประสบภัยครับ สำหรับคนที่จะมา your folk นะครับโอ้โหอากาศดีมากๆเลยนะครับท้องฟ้าแจ่มใสครับโอ้โหใครบอกเลยครับมันไม่มีตกเลยนะครับใช่ไหมพี่แอม
ใช่
มันไม่มีตกครับบรรยากาศดีมากๆเป็นไงบรรยากาศดีไหม
ดีครับ
เออบรรยากาศตอนนี้ไม่มีฝนเลยครับ บรรยากาศตอนนี้ไม่มีฝนเลยครับใครที่กำลังเดินทางมามาเลยนะครับโอ้ โห ไม่เห็นตรงไหนไม่มี
อันนี้มันเกิดเรื่องผ้าอะไรขึ้น
ตอนนี้สถานการณ์ your folk ก็ต้องให้กำลังใจช่วยกับเจ้าของงานนะครับแล้วก็ผู้ที่มาร่วมงานตอนนี้ก็ทยอยกลับแล้ว นะครับก็
ตอนนี้เป็นเวลากี่โมง
สามทุ่ม ตั้งแต่กางเต็นท์มาแม่งยังไม่เคยเจอลมแรงขนาดนี้ดูดิ ดูเวทีพังไปแล้วอ่ะ
เวทีเบี้ยงแล้วค่ะทุกคน
คือมันเป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับแต่
ใช่
ถ้าเกิดขึ้นแล้วก็ต้องดูแลความปลอดภัยนะครับตอนนี้เรามาหลบในเต็นท์นะ เต็นท์ที่ใช้เนี่ย ดี โอ ดี
โปรโมทให้เขาด้วย
โทโมโต้อะไรนะสักอย่างอ่ะเป็นโดมอ่ะเออมันดีจริงดู
โปรโมทให้เขาด้วยเหรอ
เราไม่เปียกอ่ะ
ใครไม่มางานวันนี้ผิดหวัง
อ่า ใช่เพราะว่า
ไม่ใช่ทุกขภัยวาตะ
เออ
เพราะว่า
ไวใช่ไหม
เอางานดีงานดีจริงงานดีจริง
<laughs>
เขาเรียกว่าวาตภัย
เขาเรียกว่าอะไรนะ
วาตภัย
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 วาตภัยแปลว่าอะไรคะ
แปลว่าภัยพิบัติที่เกิดจากลมหรือจากพายุ
อ่า
ถ้าบานตะไล
เฮ้ยไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่
บานตะไต
อันนั้นไม่ใช่
บานตะไทย
อันนั้นไม่ใช่
บานตะไทยก็แปลว่ามีความสุขสุด
เออ
มาแจกบัตรแจก
มาเถอะ
มามาตอนนี้รีบเข้ามาเดี๋ยวเดี๋ยวบัตรให้
นี่
อะไร
สภาพกระดาษทิชชู่หายตั้งนาน
พวกเรา อนามัยซะด้วยดิพกเป็นม้วนเลย
เละ
พี่
เก็บ
ลูกพี่เอามาเล่น
เก็บ
อะไรนะพี่
ไปเก็บเก้าอี้เพื่อนเรามา
เออ
ที่ไหนอ่ะ
นะ
ดูเละ
อ๋อเพื่อนเขาทิ้งไว้ให้
ใครอ่ะ
ไปล่าไปล่าเก้าอี้
แล้วดู แล้วดูอะไรชื่อดิ
โหไม่น่าเชื่อ
สวัสดีครับ
<laughs> พาเพเป็ดเป็นไงบ้างคะ
ลอยน้ำไปแล้ว
ไม่ แต่เราไม่เคย
แล้วเป็ดอยู่ไหนอ่ะพี่บ่าว พี่แป๊ะวันนี้มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นอ่ะ
ไม่รู้จะหยุดตอนไหนเลยเนี่ย
เอา ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงคะสามทุ่ม สามทุ่ม
สามทุ่ม โอ้ยปวดหลังตรงนี้ ฝนตกแบบน่ากลัวบอกจริงว่าแม่งน่ากลัวมากเลยนะ
ทับล่มค่ะเวทีล่มเวทีล่มวันนี้ แต่ลมมันแรงมากๆไง
เออ
ลมมันแรงมาก
มากอันตรายตรงลมนี่แหละดีว่าเรา
เหมือนพายุอะค่ะทุกคน ตอนเนี้ยเราไม่รู้เหมือนกันนะว่าเราจะนอนได้ไหมเพราะน้ำอะ
เราเราอาจจะนอนไม่ได้แต่ว่า
ทุกคนดู
เราทำได้เพียงว่า รอให้มันหยุด
ถ้ามันไม่หยุด
มันก็ต้องหยุดอ่ะ
ถ้ามันไม่หยุดล่ะ
มันก็ต้องอยู่อย่างเงี้ยถึงเช้าอ่ะ
ถ้ามันไม่หยุดเรากลับ
กลับไม่ได้ของเราเยอะหรือเราจะทิ้งก็ค่อยมาเก็บเงี้ยพรุ่งนี้เช้า
เรากลับ <laughs>
ก็หายอีก
อ่ะถ้าคนที่ดูไม่เชื่อว่ามันตกหนักจริงเปิดให้เขาดู เป็นไงล่ะคะคุณ
ดูเวทีดิพังไปแล้วอ่ะ
คุณผู้ชมเวทีตอนแรกมันมีแบบว่ามันมีอะไรนะถุงน้ำเนาะ
มีหลังคา
มีหลังคา มีอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย พังมาแล้วค่ะ
เจ๋งโป๊กเราก็ แยกกันก่อนตอนเนี้ย
รถจะจมน้ำอยู่แล้วเมื่อกี้
เฮ้ยแต่ยอมรับว่าแม่งดีดีมากๆอ่ะ ญี่ปุ่นมันถึงใช้เว้ยเป็นอะ จริงไม่คือ
ไม่นี่คือมารีวิวนั้นเลย
ไม่ได้รีวิวแต่ว่าแม่งดีเกินอ่ะ อ่ะหนูดูดิมีซึมปะล่ะ
เออใช่
ไม่มี
แต่ว่า
ลมแรงไม่มีล้ม
เริ่มละเริ่มกลัวแล้ว
โอ้ ไม่รู้ไม่รู้ว่าแม่งดีขนาดนี้แม่ง ยอมยอมเลย
อันนี้เป็น วี โอ ดี อะไรนะ อะไร
โฮโมโตอะไรสักอย่างอ่ะโฮโกโฮโกย่าอะไรเออนั่นแหละโฮโฮโกโกอ่ะ
โมโมโกโกเออ หมื่นกว่าบาทอะค่ะทุกคนดู
เราก็ต้องเปิดอ่ะบางทีเรามองไม่เห็นข้างนอกแล้วมันรู้สึกแบบวังเวงหน่อย เปิดไม่ไหวป่ะ
ไม่เปิดแล้วฝนมันสาด
ไม่ถ้าเราไม่เห็นข้างนอกแล้วมันน่ากลัวนะมั้ย
อ้าว <laughs>
เอาทำดี
อ้าวถ่ายให้
ไม่ได้ส่องไฟ
ถ้าไม่มีอะไรถ่ายให้ ตอนนี้คืออะไรนะคะ
ตอนนี้คือคนถ่ายเมามาก
ไม่ได้
แต่ไม่รู้ตัว
เป็นผู้ประสบภัย
บอกกับกล้องนี้เมาไหม
ใคร
เออหนูอ่ะ
พี่เหรอเมา
เออเมามากไหม
แต่ว่าพี่มาตัดไงพี่หมอแกคุยด้วยไงพี่หมอคุยด้วยเมื่อกี้
เออ รู้แล้วว่าเมาไหมคุยกับกล้องนี้
พี่ <chuckles> อะไรนะคะ แกคุยด้วยไงพี่หมออ่ะ พี่หมอคะ เหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้น
โอ้ตอนมาแม่งโคตรเท่ตอนกลับนี่ห่อถุงดำ
ถุงดำ
มายังรอกลับห่อถุงดำนะครับพี่น้อง
อย่าทำตามนะน้องนะ
<laughs>
เละดูน้ำดูน้ำดูเต็นท์เละ
ดู ทุกคนดูทุกคนดู
เละโคแมน
น้องอย่าทำตามนะ
โคแมนกระโจมก็ไม่อยู่ครับ
เออ <chuckles> เออแต่ว่าหยุดหยุดตกอะนะ
มัน มันมันจะได้เป็นเรื่องเล่าครับ
ใช่ค่ะมันจะมีแบบว่าเออปีนี้เป็นยังไง
อะไรนะปีหน้าจะได้มีอะไรพูดเล่า
ใช่ใช่ พูดถึงกันบ่อย
คิดบวกคิดบวกครับ
ๆ <laughs>
คิดบวกเข้าไว้
ผัดเผ็ดเป็ดเป็นไงบ้างคะ
น้ำแม่งร้อนกระทะ
<laughs> <laughs> ไป อันนี้คืออะไรนะคะ อันนี้คืออะไร
เป็นการแคมปิ้ง
<laughs> อันนี้คืออะไร
แคมปิ้งที่ เรา
<laughs> ถุงดำเขาคืออะไรนะคะ <chuckles> แล้วถุงดำคือเต็นท์อ่ะ
ยังต้องใส่อีกแล้วอีก
เป็นขวัญใจ
<laughs>